โหลโหลฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Gta V นะครับวันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้นะฮะเป็นเอ่อ Ferrari นะครับ FXX-K เออปี สองพันสิบห้า นะครับผม นี่ให้ฟังเสียงซะก่อนโอ้ย <laughs> มาถึงก็yamatumของแท้อีกแล้วนะฮะ โอ้เสียงนี่สุดยอด หืม เสียงใช้ได้นะครับ แป๊ดมาก เดี๋ยวเราไปแต่งกันดูนะครับ ดูซิว่า Add-on จะแต่งอะไรได้บ้าง ปั๊บ โอเค ไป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 แต่งรถกัน หืมเสียงนี่สุดยอดเลย นี่ เฮ้ย เฮ้ย มันวาร์ปได้นี่หว่า สุดยอดนะแฟรงคิน เนี่ย เรื่องขับรถชนนู่นชนนี่ชนนั่นต้องยกให้ผมนะครับ เออ ไปไปแต่งรถกัน เฮ้ย อื้อหือเห็นไหม ชนอีกแล้ว รถโคตรแรงเลยครับ โอเค มาดูกันครับว่ารถเราจะแต่งอะไรได้บ้างนะฮะ โอเค เกาะเต็มที่ เบรกเต็มที่ เครื่องยนต์เต็มที่ ไฟซีนอน นีออนคิด ใส่ได้ป่าวะ เออ ใส่ได้ ใส่สีแดงไปก่อนแล้วกัน ป้ายทะเบียนไม่มีครับ คันนี้ โอ้ รู้สึกว่าจะแต่งสีไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันมีสามารถเปลี่ยนลายได้ อันนี้คือลายเดิมนะฮะ นี่ ลายรถแข่งครับผม เบอร์สิบ เบอร์สิบห้า เบอร์สิบสาม เบอร์สี่สิบสี่นะครับ โอ้ มีสีแดงแบบนี้ด้วย แต่ผมว่าสีเหลืองก็สวยนะ เอาสีเหลืองดีกว่า เอาเบอร์สี่สิบสี่ ชอบเบอร์ตอง อ่า ไม่ใช่ตองหรอก double double งั้นเอาไฟท้ายสี สีเหลืองครับ ไฟใต้ใต้ท้องรถนะฮะ นี่เต็มที่แล้ว แต่งครบทุกอย่างแล้วนะครับ คราวนี้ล้อ ล้อ ล้อเดิมมันเหมือนจะดีกว่ามั้งเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือล้อเดิมครับ แต่ยางมันไม่สวยไง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน อ่า เอาไหนดีอะ คือผมชอบล้อที่มันเป็นสีดำมากกว่านะครับ ไม่ค่อยสวยเลยว่ะ ลองเอาอันนี้ดิแล้วเราก็เปลี่ยนสี สีขอบให้มันเป็นสีเหลืองครับ นี่ เออ อย่างนี้แหละ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ นี่ใส่ยางดีไซน์ไปด้วย ควันสโมกก็สีเหลืองครับ <laughs> กระจก กระจกมืดก็ดีนะ สวยดีครับ มา ไปลองซิ่งกันดู บอกว่าแรงใช้ได้เลย ดูจากทรงนะ ดูจากทรง นี่บนยางเหลืองเลยฮะ โอ้ สุดยอด เดี๋ยว <laughs> ใครไปจอดรถอย่างนั้นวะเนี่ย โอ้ จอดรถได้เยี่ยมยอดมากครับ <laughs> จอดรถได้เยี่ยมยอดมาก ไปไปไป Teleport to waypoint มาครับ ใครอยากจะแข่งมาเลยฮะ โอ้โห ยิ่งเสียงไฟตัดทีนะครับ สุดยอด นี่ ฟังเสียงซะก่อน แล้วสปอยเลอร์เรานี่โคตรเท่ครับ สุดยอด ภายในครับ ภายใน รู้สึกว่าภายในของผมมันจะเบลอๆยังไงก็ไม่รู้นะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เฮ้ย มี มีกระจกมองหลังด้วยครับ เอาไว้ถอยรถอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ครับ เอาไว้ถอยรถ <laughs> เฮ้ย แน่นอนอ่ะ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ อืม ชนละ เอ้ย เจ๋งดีอ่ะ มีกระจกมองหลังด้วยครับ ไม่ใช่กระจกมองหลังแบบเป็นเหมือนเป็นกล้องอะไรอย่างงี้มากกว่า <laughs> เจ๋ง เอ้า แล้ว แล้วหมอดแจ็คไม่ขึ้นนะ เออ หมอดแจ็คไม่ขึ้นเฉยเลยครับ มาเรามาเทสรถกันอย่างนี้ก็ได้ มาครับ เดี๋ยวเอาเข็มไมล์ขึ้นก่อน รู้สึกเมนูอัปเดตใหม่ มัน มันไม่ตั้งค่าเดิมนะฮะ เราต้องตั้งเองนะฮะ เอาเข็มมิเตอร์ขึ้นก่อนครับ speed meter มา พร้อมครับผม three two one อือหือ โคตรเร็วเลยฮะ ร้อยสี่สิบไปแล้ว ร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ อือหือ นี่ยังไม่สุดเลยนะเนี่ย อืม ถ้าทางยาวกว่านี้ถึงสองร้อยแน่นอนครับ แต่ผมมีอยู่ทางนึงฮะ ทางที่จะลองรถได้ดีที่สุด แป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะ ทางที่จะลองรถได้ดีที่สุด เอา เอาใหม่ fail fail boost on a hunt โอเค นี่ครับ นี่คือทางที่จะลองรถได้ดีที่สุดนะครับ มา ไปครับ วิ่งยาวๆฮะ ร้อยเจ็ดสิบไปแล้ว โอ้โห ปรับคลื่นให้มันลงหน่อยได้ไหมเนี่ย นี่ไง ความเร็วลม เอาน้อยๆครับ ระดับน้ำก็เอาแค่นี้ มา มา มาดูกันครับผมว่ารถเราจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนครับ อื้อหือ ร้อยแปดสิบไปแล้ว ร้อยเก้าสิบแล้วครับ โอ้โห สุดยอด จะถึงสองร้อยหรือไม่ ถึงอยู่นะ ถึงอยู่ไหม ตันนะ ตันที่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ถ้าเกิดเราปรับความเร็วของมันไป ปั๊บ เพิ่ม top speed ครับ แต่เครื่อง เครื่องเท่าเดิมนะ อืม ตันนะ ตันแค่นี้จริงๆนะ ร้อยเก้าสิบสามครับผม ไหนลองเพิ่มรอบ เพิ่ม torque ครับ เพิ่ม torque เพิ่ม torque ไปสองฮะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบกว่า สุดยอด นี่เพิ่มอย่างละหน่อยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดแจ๋วครับ นี่ นี่เพิ่มแรง torque เข้าไปครับ สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยเลย อันนี้ผมไม่ได้ลง Realistic Handling นะครับ ถ้าลง Realistic Handling นี่วิ่ง สี่ร้อย ห้าร้อย ไปแล้วนะครับ อันนี้คือไม่ได้ลงไง นี่ สามร้อย กว่าแล้ว โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว วิ่งเร็วโคตร ฮึบ เยี่ย อื้อหือ อย่างกับจรวดไง โคตรเร็วเลยครับ ผมว่าเอาไปดิฟถ้าจะมันนะคันเนี้ย มาแล้วก็ หาทางดิฟก่อนครับ นี่ทางนี้ถ้าถ้าจะเข้าท่า อ่าเอาไปดิฟเอาไปดิฟ เย่ ซ่อมรถแป๊บ นะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปดิฟกันครับ มา นี่รถดิฟรถดิฟ โอ้โหสุดยอด พอใช้ได้อยู่พอใช้ได้อยู่ นี่ ไม่เน้นดิฟเร็วนะครับเน้นดิฟสวยครับ อ๋อใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอ้เสียงไฟตัดนี้ปุกปักปุกปักเลยครับ อ่าดิฟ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  อือดิฟยาวๆนี่ใช้ได้ใช้ได้ อืมเจ๋งมาก เฮ้ยรถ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  อ่าโหสุดยอดครับ นี่ เหมือนเป็นรถแข่งดิฟอะไรอย่างงี้เลยครับอ่ะเฟอร์รารี่มาดิฟ <laughs> โอ้ชน ขับไปขับมา yamatum ของแท้เริ่มออกลายนะครับ นี่ไม่เน้นดิฟเร็วเน้นดิฟสวย ดิฟแซงครับดิฟแซง อาจจะดิฟช้าหน่อยนะครับแต่ว่าดิฟสวยก็พอพอได้อยู่ ถ้าเกิดดิฟเร็วเกินไปมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มาเดี๋ยวลองปรับดิฟเร็วครับมาครับ ลุยครับลุยครับ เนี่ยถ้าดิฟเร็วๆปุ๊บมันจะ มันจะไม่สวยอะ แต่ก็พอได้อยู่นะ แต่ต้องได้โค้งได้โค้งที่แบบแคบๆครับถึงจะสวย อ่า ประมาณแบบนี้ครับ นี่ใช้ได้ใช้ได้ สวยอยู่สวยอยู่ เจ๋งครับผม รถสวย ดิฟสวย ลงตัวฮะ นี่ถ้ามี เอ ไอ มาดิฟด้วยนี่มันกว่าเดิมเลยเนี่ย โอ้ย ชน สุดยอดครับผม ส่วนแมป เอ้ย มอด มอดรถแดกนี่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะฮะ เย่นี่ อื้อหือ อื้อหือ มาครับ ดิฟต่อครับ ดิฟในหมู่บ้านนี่แหละ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับ ถ้าใช้คีย์บอร์ดเล่นไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน แวบ โอ้โห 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 ผิดจังหวะ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห มาเร็วเกิน เรียบร้อยเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกรอบนึง เผื่อสนามแดกมันจะกลับมาแล้วนะฮะ แต่ว่าไปที่อื่นดูบ้าง มายัง ตรงนี้ไม่มีครับ ทะเลทรายไป โอ้โห ทะเลทรายนี่ แมปยังไม่โหลดเลยครับ แมปยังไม่โหลดเลย ดูดิ คอมผมแรงไม่พอครับ แมปโหลดไม่ทันนะ เนี่ย นี่ โอ้โห โคตรแรงครับ สามร้อยกว่าไปแล้ว สี่ร้อยกว่าไปแล้วนี่ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดของรถนะครับ แรงมาก คือถ้าไปแดกก็ชนะสบายๆนะครับ อื้อหือ <laughs> ชน ชนตลอด อื้อหือ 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 ไปครับ โอ้โหรถแรงครับรถแรง คือมันแรงไปอะควบคุมไม่อยู่เลย
This don't make no fucking sense.
สุดยอด ไหนเราลองยิงรถเราเล่นดิมันจะพังป่าวะ ไม่เป็นรอยนะครับ กระจกก็ไม่เป็นรอยสุดยอดเลย ยางกันกระสุนอยู่แล้วไม่เกี่ยว โอ้แน่นอนครับ สุดยอด นี่มันรถอมตะนี่หว่า ยิงแล้วไม่เป็นไรครับ อันนี้ถังน้ำมันนี่หว่า ถังน้ำมันก็ยิงแล้วไม่เป็นไรเหมือนกันโอ้โหสุดยอด ไหนลองเปิด เปิดฝากระโปรงดูครับ อ้าวเปิดได้แค่ประตูอ่ะ โอ้แต่ประตูเป็นปีกนก ใช้ได้ใช้ได้ อ่าแล้วเดี๋ยวลองดูภายในกัน นี่ภายในเป็น Ferrari นะมีกล้องหลังด้วย สุดยอด มีอะไรเนี่ย ถังดับเพลิงหรือเปล่า น่าจะถังดับเพลิงมากกว่านะ มีแอร์เหมือนเดิมครับ แต่ข้างในใส่เหมือนรถ รถแข่งอะไรอย่างนี้เลย รถซิ่งรถซิ่ง ใช้ได้ใช้ได้ เครื่องอยู่ข้างหลังนะครับนี่เครื่อง สรุปคือ เปิดได้แค่นี้นะ มาครับ โอ้สุดยอดเลยใครอยากเอาไปลงเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับผม เป็น mod add-on นะครับลงไม่ยากหรอกนะฮะ ใครไม่รู้ mod add-on ลงยังไงก็สามารถดูได้ที่ช่อง อาร์ เอ็ม ดี Not นะครับ มีสอนลง mod add-on อยู่นะครับ ลงเหมือนกันแหละนะฮะ ลงเหมือนกันเป๊ะเลย อืมสุดยอด สวยนะสวยใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม ยกล้อโชว์ครับลากันด้วยภาพกีฬามันๆ นี่ สุดยอดจรวด สุดยอด อย่างกับเครื่องบินเลย
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย